สวัสดีครับผม ศุภสิน คลีนิคเกษตร กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ เรามาดูเลื่อย stihl ms ms180 นะครับ น้ำมัน โซ่มันไม่ออกนะครับ นี่เป็นเครื่องใหม่นะครับ เพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวดูกันเลยดีกว่าครับ หลังจากไม่ได้เจอกัน นาน ไปอยู่บ้าน เอ เอฟ มาหลายวัน ส่วนในงานเยอะ ไม่ค่อยมีเวลาอัดคลิป น้ำมันโซ่ไม่ไหล เดี๋ยวดูก่อนมันไม่ไหลไง นี่มันก็ไหลอยู่นะ คลายนี่ก็แปลก เจ้าตอนไหนครับ วันนี้กี่โมงครับ โอเคเดี๋ยวมาต่อ ไม่ไหลไม่ไหล น้ำมันก็ปกติ ส่วนมากปัญหาที่น้ำมันไม่ไหลของเลื่อยสตินมันก็ มีอยู่ไม่กี่จุดนะครับ บางทีรู รูตรงนี้มันตันนะครับ จะดูจากเครื่องแต่รูเมื่อกี้แล้วก็อันนี้นะครับนี่เป็นรูรูน้ำมันมันนะ น้ำมันเลี้ยงโซ่จะไหลเข้าตรงนี้แล้วก็ ออกมาหาโซ่แล้วก็จะวิ่งตามร่องนี้ไป ถ้า ถ้าอย่างเงี้ย จะทำให้มันไม่ไหลนะครับถ้ามันตันนะครับ วิธีแก้ไขหรือว่าวิธีทำก็ไม่ยากนะครับเอาลมเป่า เป่าออกทำความสะอาดมัน แค่นี้ก็จบ ไหลแน่นอนนะครับ ส่วนรูนี้ก็ไม่ตัน ส่วนน้ำมันของเลื่อยสตินนะครับ มันก็จะไหลประมาณนี้นะมันจะไม่ไหลแรงไปกว่านี้นะครับเนื่องจากรุ่นนี้มันจะไม่มีตัวปรับเหมือนเลื่อยห้าพันสองหรือสามพันแปดนะครับ หรือมันตัวอื่นที่มันมีตัวปรับ โอเค ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เป็นคลิปสั้นๆนะครับ มาแนะนำกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ